เออ กินละ กิน กิน กิน
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เด้อจ้ะ
ขึ้นรถได้บ่
ไม่งอกอะไร
รถแห้งแล้ว มันสูงไหว
เอา เออ นั่นแหละ
เอาก็เป็นแนวนั้น เอา ฮึบ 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 เอา บ่เซาทีนี่
เห็นผู้ใดซอยอีหยัง
เอา เอาหัวเอ็กเจ้าของ
แสดงว่ามันนึกถึงตอนเป็นเด็กเมื่อเช้าแน่เลย
โอ้ย ว่าที่บ้านหนูเป็นบาท เมื่อเช้าเราอุ่นเลย โอ้ย หายใจบ่ทัน
คุณลองตกใจ
อลิสยังงงอ่ะ อลิสงงเลย
ยังวะ
อลิส
เอา
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยว
กินอะไรเข้าไปอ่ะ
ทำกินอะไรคิดเอง
เอาเมื่อกี้
หัวเราะเอง
ซีเรียลเว้นบ่
เห็นบ่เขาเจ้าเศร้าโศกบัดนี้ที่มันไปนั่งหัว
บทโศก บทเศร้าด้วยนั่งหัว
จุฬาวัฒน์สิบดลบอกว่าอย่าหัวเด้อ ว่าสิบดลมาสิเด้อ อย่าหัวเด้อ เธออย่าหัวนะ เธออย่าหัวนะ
หัวหยังมื้อนี้บ่ใช่บ่หัว
ใบไม้ปลิวก็อยู่หัว
บ่ แล้วมันก็เนี่ยแบบว่า หัวแล้วมันบอกเขาหัวกันแล้ว ทีนี้หลังเกิดผ่านเนี่ยมันก็หัวขึ้นเลย ก็เป็นอย่างนี้เด้อเนี่ย เนี่ยเป็นบาป ช่วงที่เข้าไป เข้าไปก็กลายเป็นบาปแล้ว
ต้องไปรักษาบ้าก่อน แล้วค่อยรักษาสิ่งที่หลัง
เรื่องบ้าน เรื่องนี้ด่วนกว่า เรื่องสิวนี่บ่ค่อยด่วนปานใด
ก็
เอาหัวเด้อ
บ่แล้ว บ่จบ
บ่จบมื้อนี้ บ่จบอีหลี
เอา
กินเสียงเลยเป็นวัด
ยังไม่กินหยัง มาม่าแต่หยัง
เออ
คืออยากให้ลูกกิน ลูกก็ไปซื้อ
ใส่สาหร่ายอ่ะ
มาม่าใส่หยัง
ว่าสาหร่าย
เอา ห้าตอนอาทิตย์แล้วคนอ่ะ
แม่น้องเมื่อย เมื่อยจะเศร้าตัว
เอา
เจ้าของคิดเองหัวเองเอา
หายใจยาว
เอา
เอา
ไว้บ่นี่
ต้อง
ลาบ่โจก่อนบ่มื้อนึงไปหาหมอก่อน
ไปไป
พ่อจูนี่พ่อจู
เอิ้นขวัญอีหลาก่อนตอนนี้ มาเด้อขวัญเอ้ย
พ่อหัวน้ำแน่พ่อเหลือหัวผู้เดียวไหม เอาไหม
พอการใส่ใส่นะหมอ
ป้าสปอร์ตอะไรไง
วันนี้ดีพ่อเบิด
แม่หน่อยแม่หน่อยปุ๊กเอาลูกจ้าแม่น่ะ อ้าว
ขึ้นรถไม่ได้ระบาด
จานเอาลูกเถอะแม่
เอาไหมเอาไหมบอกไหมนี่หัวอีก
เอา โอ้ยตดให้ดมซะเนาะ
การใช้ใส่เนา
เบิร์กตดให้มันดม
เอาต้นให้กันดมหน่อยหนึ่ง
เออ
ยิ้มประจ
เพราะว่าคอยใส่เนา
พี่ถอยกับไปน้ำลูกระบาดเนี่ย
เอาวะ
พอการใส่ใส่นะหมอ
ตอนมันบอกภาษาอังกฤษ
เออ
ยังก่อน
อยู่ในคลิปเต้ยล้าน
ซูเปอร์โลยังกับพนว่า
ซียูทูมอโล ตลาดกิมซ่าลังสิต
อยู่เกณฑ์
พอการใส่ใส่น้ำวะ
โอ้ย
เออเอาขวัญแล้วเนี่ยเราไปแล้ว
แม่หนูคือพ่อเศร้าหัว
เป็นคำถามแบบไหนนี่
เดี๋ยวก็ได้ไปอุบลละลูก
ใส่โคตรเดียว
พรุ่งอิงใส่โค้ด
เอา
อิงใส่โค้ด
เอาพี่น้องครับไปพอกันตลาดกินซ่าแล้วก็อย่าลืมขอกลุ่มครับ15 16 17ครับ
เมื่อเฮี้ยงมัน
กลุ่มนี้อีก150 บาท180 บาทครับ
ใส่ตัน
พ่อนุ่นใส่อุดตัน
เอาแต่ตีมาไป
พอการใส่ยังใส่เนา
โอ้ย
เอาอีหยังระบาดนี้
ยังล่ะ
เดี๋ยวโปโลมันกิน
โอ้ยอย่าฝ่าเมื่อยเฮี้ยงตอนเนี้ยเมื่อยหัว
หัวจะคนนั้นคืออ้วน
อันคลิปเลยถ่ายรูปถ่ายคลิป ถ่ายรูป
คน
เอาดีๆลูก
อันคลิปไปแล้ว
เอาแล้ว
เรื่องว่าหล่อว่าลงเดี๋ยว
ขึ้นแล้ว
เอา
ไปเดี๋ยวอยู่อนหัวน้ำ
ไหนความได้เลย
ทางเพิ่น
เอาหมอกล้อง
หนึ่ง
เออ
พอดี อีกเด้อ
เอาดีๆให้ได้รูปงามๆน้ำขอนี่
ว่าได้
จับไว้จับไว้จับไว้
เอา
หลังเลย
ยิ้มหัวให้อย่างเดียวเอา
มีแต่ลูกผู้หญิงหัว เอาหนึ่งกัน
เอา
โอ้ยมันสิเป็นบ่าอยู่เนี่ยสินี่หัวจะบ่เศร้าจักเทื่อ
หนึ่งสอง
เจ้าพี่หวยเฮ็ดดี
เมียกับเสียจืนเขาเมียมาโอ้ย
เนี่ยวิ่งหนาลูก
เขาไปแล้วน่ะ
แล้วตัวใหม่
ถึงพี่ต้องกวนมาแล้วจะแก้มึง
นี่เนาะ เยี่ยมันเจ็บนะเฮ้ย
ไปซื้อมาอีกตัวหนึงไป
บอกคันพี่พูดตัวบ่ควรเด้ คันพี่พูดตัวบ่ควร
ไม่ได้แยกกัน
บ่เล่นมันบ่ แล้ว
เงียวจะแบบว่าเงียวกันได้
เฮ้ยอย่าไปเตียงกัน
เก็บยาวเอง เก็บยาว
ว่ามัน
ยาวมันมันน่ะ
ว้ายพังหมดแล้วตายแล้วพี่ตัวนี้มันตายแล้ว
มันเล่นกันจังสี่กันเลยเนาะ
อ่ะมันจะเหลียวนะ
เข้ามุม เรา
มันแตกแล้ว แตก นั่น แตกอ่ะ เอาอีแตกแล้ว
ตายแล้วพี่บอลบอกแล้วว่ามันมีไฟยอมแล้วมันตายแล้ว
เขาเล่นเรื่องแบบนี้เขาเล่นเรื่องแบบนี้
พูดแบบนี้ เอาเนี่ย
ก็แตกเสียงเลย
เอาคู่ไปได้เล่นละบ้าเนี่ย
แกออกได้บ่จ้ะ
มันตูด